สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น
ดร.สามารถ ราชพลสิทธิ์อดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครโพสต์ Facebook เรื่องคิดได้ไงใช้รถไฟฟ้ารถเมล์ฟรี 7 วันสู้ฝุ่นพิษ PM 2.5 เนื้อหาระบุว่าเป็นความพยายามน่าทึ่งของรัฐบาลที่จะสู้กับฝุ่นพิษ PM 2.5 ด้วยการให้พี่น้องประชาชนใช้รถไฟฟ้าและรถเมล์ฟรีทุกสายเป็นเวลา 7 วันช่วงระหว่างวันที่ 15-31 มกราคม 2568 หวังอย่างเต็มเปี่ยมว่าการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลจะลดลงเป็นผลให้ฝุ่น PM 2.5 ลดลงแต่มาตรการนี้จะใช้ได้ผลหรือเสียเงินฟรี 140 ล้าน จะมีคนจอดรถยนต์ส่วนบุคคลมาขึ้นรถไฟฟ้าหรือไม่มีแต่น้อยมากพูดได้ว่าไม่มีนัยสำคัญพิสูจน์ได้โดยเปรียบเทียบปริมาณรถยนต์ส่วนบุคคล บนถนนที่มีรถไฟฟ้าวิ่งเช่นถนนสุขุมวิทถนนสีลมถนนพญาไทถนนรัชดาภิเษกและถนนลาดพร้าวเป็นต้นในช่วง 7 วันก่อนและหลังการใช้รถไฟฟ้าฟรีนั่นคือระหว่างวันที่ 18-24 มกราคม 2568 ซึ่งเป็นช่วงเวลา 7 วันที่ไม่ให้ใช้รถไฟฟ้าฟรีกับวันที่ 25-31 มกราคม 2568 ซึ่งเป็นช่วง 7 วันที่ให้ใช้รถไฟฟ้าฟรีผมคาดว่าปริมาณรถยนต์ส่วนบุคคลใน 2 ช่วงเวลาดังกล่าวจะไม่ต่างกันมาก ที่สำคัญอย่านำปริมาณผู้โดยสารรถไฟฟ้าระหว่าง 2 ช่วงเวลาดังกล่าวมาเปรียบเทียบเพราะปริมาณผู้โดยสารรถไฟฟ้าในช่วงให้ใช้รถไฟฟ้าฟรีอาจเพิ่มขึ้นแต่ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนั้นอาจไม่ได้มาจากผู้ใช้รถยนต์ส่วนบุคคลเพราะผู้ใช้รถยนต์ส่วนบุคคลส่วนใหญ่รักความสะดวกสบายคงไม่ยอมเปลี่ยนใจมาขึ้นรถไฟฟ้าผู้โดยสารรถไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นอาจมาจากผู้โดยสารรถเมล์หรือนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติหรือผู้ไม่เคยใช้รถไฟฟ้าหรือไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้รถไฟฟ้าอาจถือโอกาสนี้นั่งรถไฟฟ้าไปเยี่ยมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงพบปะสังสรรค์หาอาหารอร่อยๆรับประทานช้อปปิ้งหรือกินลมชมวิวกรุงเทพและปริมณฑลก็ได้ จะมีคนจอดรถยนต์ส่วนบุคคลมาขึ้นรถเมล์หรือไม่คำตอบคือยากครับเพราะไม่สะดวกสบายเหมือนใช้รถยนต์ส่วนบุคคล สรุปมาตรการให้ใช้รถไฟฟ้าและรถเมล์ฟรี 7 วันระหว่าง 25-31 มกราคม 2568 จะไม่ทำให้ปริมาณการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลลดลงไม่เป็นไปตามความคาดหวังของรัฐบาลแต่จะทำให้รถไฟฟ้าในช่วงเวลาเร่งด่วนซึ่งมีผู้โดยสารแน่นแออัดอยู่แล้วแน่นยิ่งขึ้นด้วยเหตุนี้เงินชดเชยให้เอกชนผู้รับสัมปทานรถไฟฟ้าช่วง 7 วันประมาณ 140 ล้านบาทก็จะไม่เกิดประโยชน์ตามความประสงค์ของรัฐบาลนำเงินดังกล่าวไปใช้ในการควบคุมไม่ให้มีการเผาไหม้จะได้ผลดีกว่า ทั้งหมดนี้ด้วยความหวังดีที่ไม่อยากเห็นกรุงเทพมหานครเป็นมหานครจมฝุ่น ข้อสงสัยดังกล่าวข้างต้นจึงเป็นข้อกังขาที่ผมและประชาชนทุกคนชอบที่จะต้องขอคำชี้แจงให้สิ้นสงสัยจากหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงทั้งนี้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนด้วยเจตนาที่จะให้ประชาชนได้รับประโยชน์จากมาตรการนี้อย่างเต็มที่โดยปราศจากข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นเท่านั้นเอง